สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 เดือน 10 ปี 67 ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาเปิดขายครืนแขวนดักนกกวัก ดักนกอีลุ้มเนี่ย พร้อมครืนหลักดักไก่ป่า หรือว่าอุปกรณ์ทำครืนนะ ก็เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าเนื้องาน พร้อมราคากันเลยครับผม ส่วนชุดนี้ก็เป็นครืนแขวน 41 บ่วงแบบหมุนได้ พร้อมด้วยลังเก็บหนึ่งอัน กระดิ่งหนึ่งอัน ราคารวมส่ง 260 บาทครับผม เป็นโปรพิเศษจากค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ครับ นี่ฮะ นี่คือชุดละ 260 บาทในมือผมนี่ครับผม รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านฮะ บริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD เป็นครืนแขวน 41 บ่วงแบบหมุนได้ครับผม ขนาด 4.5 นิ้วนะ สายหนา PE ห่วงทองเหลืองนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนื้องานครับ นี่ฮะ ความละเอียด สำหรับท่านใดที่ตามหากะ เห็นแล้วสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมนะ ส่วนชุดนี้ก็เป็นครืนเดี่ยว 31 หลักนะ พร้อมด้วยลังเก็บรวมส่ง 450 บาทนะ เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านนะ หรือว่าสิเป็นสายเมนห่วงนะครับผม ลังเก็บ ก็สนใจแบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าสิเป็นเอ็นทำครืน ก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์นำมาแจ้งพี่แจ้งน้อง ก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ